ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube และก็ทางแฟนเพจ Facebook Sce Sound ครับ ครับ วันนี้ก็จะพามาชมตู้เบสครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็ขอบเหล็กครับ ตะแกรงปั๊มสีระเบิดครับ แล้วก็หูจับเหล็กครับ นี่ครับ หูจับเหล็กครับ หูยกเหล็กครับ จับประมาณนี้ครับ Sce Sound ครับ ครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ใบละ สามพันห้าร้อย บาทครับ ถ้าไหนสนใจก็ติดต่อได้ครับ เบอร์โทรก็ตามนี้ครับ สวยงามครับตัวนี้ครับ ใบละ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับ นี่ครับ ไม้จะเป็นไม้อัดแท้ตาภูเขาครับ ครับ ไม้อัดตราภูเขาครับ สวยงามแข็งแรงครับ ไม้อัดแน่นครับตัวนี้ครับ ไม้อัด ยี่สิบ มิลนะครับ ตาภูเขา ท่านไหนสนใจก็ติดต่อกันได้ครับ ทาง ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง เก้า หนึ่ง ครับ โทรมาเลยก็ได้ครับ ครับ สวยงามครับ อ่า ก็จะมีงานรองท็อปครับ ตัวนี้ก็จะ อ่า ถือว่าท็อปก็ได้ครับ ใบละ สามพันห้าร้อย บาทครับ อ่ารองท็อปก็ใบละ สองพันแปดร้อย บาท ก็จะเป็นขอบเหล็กตะแกรงปั๊ม เอ่อ ไม่ใช่ครับ ขอบเหล็กตะแกรงฉีกครับ ขอบเหล็กตะแกรงฉีก หูจับแบบเจาะครับ ใบละ อ่า สองพันแปดร้อย บาทครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ใบละ สามพันห้าร้อย บาทครับ นี่ครับ สวยงามครับ ก็พร้อมส่งครับตัวนี้ครับ ค่า ค่าส่งปลายทางนะครับ ค่าส่ง ใบละ สามพันห้าร้อย บาท ไม่พร้อมส่งนะครับ สามพันห้าร้อย บาท ไม่พร้อมส่ง ค่าส่งก็ปลายทางครับ ค่าส่งขนส่งจากเก็บปลายทางครับ พร้อมจัดส่งครับตัวนี้ครับ ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับตู้เบสเทอร์โบ เอฟ ที ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ